เรามาที่สวนหย่อมฮะสบายๆเพราะเป็นวันสำคัญของผม ไม่เคยลืมสำหรับเพื่อนคนสำคัญของผมนี่มาก่อนทุกทีนะครับโรงแรมดุสิตอาร์แลนด์รีสอร์ทซ้ายมือของผมนกตลอดกาลนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขวานี่ก็อาจจะตกใจ ก็อยู่หลายที่ฮะเก่ง
ค่ะ
สวัสดีครับ
นะฮะแล้วแต่ใครจ้างแพง <laughs> สวัสดีอีกรอบหนึ่งในบ้านใหม่นะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณมากที่แวะมาเยี่ยมมาอวยพรวันเกิด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาเป็นประจำทุกปีฮะนี่เป็นปีที่ 12แล้วฮะเนาะ
ใช่ค่ะ 12ใช่ไหมคะ
12
12 ปีมาละแต่ความจริงก่อนหน้านั้นไม่เป็นทางการ เราก็ไปเจอกันที่โรงแรม
มาแบบแอบแอบ
สวยมาก
ดุมๆข้างในก็อร่อยด้วยค่ะ
ผมเชื่อ คนเอามาก็หล่อและสวยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ทุกคนสบายดี
สบายดี
รู้สึกพี่มานารู้สึกอยู่เขมรมั้งฮะ
ค่ะก็ฝากมาด้วย
พี่สุก็อยู่ที่เชียงใหม่
ไปเชียงใหม่
เร็วๆนี้อีกไม่กี่วันข้างหน้ารู้สึกจะรับงานใหญ่ระดับนานาชาติอีกแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นเพื่อนแท้เราทั้งสอง ในฐานะที่ทำงานคู่กันมานาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเชียงรายแล้วก็ในสากลโลกเนี่ยจะช่วยดูแลพนักงานโรงแรมผู้บริหารโรงแรมดุสิตอาร์แลนด์รีสอร์ทที่อยู่ชั่วกาลประวัติศาสตร์กับเชียงราย และช่วยเรามาตลอด ขอให้พนักงานและผู้บริหารทุกท่านประสบความสำเร็จมีสุขภาพแข็งแรง และเป็นที่พึ่งของเราชาวเชียงรายก้าวสู่ AEC ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่เต้
ครับสวัสดีครับ
ทางโรงแรมก็เหมือนกันอ้าวไปนะ <laughs> ตัดเลยจ้ะ
ตู้ได้พูดได้
ไม่ได้
ก็ทางโรงแรมก็เหมือนกันนกในนามตัวแทนของฝ่ายบริหารเนาะ
ใช่
ครับ
ก็ขออวยพรให้พี่เต้มีสุขภาพ
ครับ อือฮึ
แข็งแรงนะคะ
ครับ
อยู่กับรายการ ไปนานๆ
<laughs> ครับ
<laughs> อยู่คู่โรงแรมเราไปเหมือนกันนานๆเหมือนกัน
ขอบคุณมากคุณนกคุณพัด
ครับผม
มาแล้วเจอกันที่โรงแรมในงาน AEC คุณพัดจะมีอะไรเติมอีกหน่อยไหม
ได้เลย
อ๋อก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจฮะที่พี่เต้มากี่ทีก็น่ารักเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับอวยพรให้พี่เต้สุขภาพแข็งแรงครับ
ช่วงนี้ รอเรา
ขอบคุณมากครับ
เขาบอกว่าร่างกายเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ใช่
อ่าฮะ
นะครับผมเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันก็ถ้าร่างกายเราแข็งแรงเราก็หาเงินได้นะครับพี่เต้เป็นพี่ที่น่ารักอย่างนี้ตลอด
อือฮึ
อยู่ตลอดไปใช่
ไป
นี่สุดยอด
เราก็ยังรัก
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่เดือนนี้ขาดอย่างเดียวยังไม่ได้ไปกินมะม่วงที่ดุสิตฮะเดี๋ยวค่อยตามไปกินมะม่วง
ออกก็ยังอ่ะ
ออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหม
นะ
แล้วกินข้าวแช่ด้วย
ไปกินข้าวแช่ที่ดุสิตด้วยทั้งมะม่วง
นั่น ได้
ครับผม
ข้าวแช่
ใช่หลายอย่าง
มา โอ้ยวันดีครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
อืม